พี่เจินเจินคะตอนนี้กลับมาเมืองไทย4 ปีแล้ว
4 ปีแล้ว
เหรอคะอาการภูมิแพ้ต่างๆก็หายหมด
คือมันไม่หายไปโดยสิ้นเชิง ก็ถ้าเกิดมี ฝนตกหรือมากบางทีแค่มองเห็นก้อนเมฆก็เริ่มจาม
อุ้ยทำอย่างกับผู้หญิงคลอดแล้วไม่ได้อยู่ไฟ แหมบางคนคลอดไม่ได้อยู่ไฟพอฝนตั้งเขาอุ้ยตะครั่นตะคลอตัวเหมือนเป็นอย่างนั้นเลย
เออ เนี่ยเป็นอย่างนั้นอะ เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลยอะ
เหรอคะ กับการที่เราหายไปเป็น10 ปีแล้วจะอยู่ก็พยายามจะดันอัลบั้มใหม่ของตัวเองออกมาอีก
ค่ะ ใช่ ทำออกมาเนี่ย
ประสบความสำเร็จไหมคะชุด
ไม่ค่ะไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าสมัยนี้เทปมันขายไม่ได้
เขาแข่งกันดาวน์โหลด
ต้องดาวน์โหลดอย่างเดียวแล้วก็เพลงมันไม่เพลงของเรามันไม่ได้เป็นเพลงวัยรุ่นนะคุณน้อง มันเป็นเพลงอีกรุ่นหนึ่งรุ่นใหญ่
ก็เลยไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่และเห็นได้ข่าวว่ากลับมาเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นวัยที่ขึ้นไปอยู่บนคานทองนิเวศก็ยังมีผู้ชายมาสารภาพคุกเข่าบอกว่ารักไอ้อะไรกันเนี่ยมีรูปนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ ก็เป็นเพราะวิบากกรรมอะคุณน้องค่ะ
ว้ายตายผู้ชายคนนี้รู้จักเขานานแล้วเหรอพี่เจิน
รู้จักครั้งแรกเมื่อสัก20 ปีที่แล้วพี่ไปโชว์ตัวครั้งแรกที่อเมริกา
อืม
แล้วเจอเขาที่ร้านที่พี่ร้องเพลงเพราะเขาเป็นนักร้องด้วย
อือฮึ อ๋อ
เขาทำงานในบริษัทแต่ว่าเป็นนักร้องด้วย
เป็นนักร้องด้วยนะคะ
อ่าฮะเขาเคยทำเทปนะสมัยเมื่อ40 ปีที่แล้วอะ
เหรอคะเดียนจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ
ค่ะ อย่าจำเลย อย่า
เดียนก็ไม่ต้องการหรอกค่ะ
ค่ะ
อยากจะทราบชื่อเพียงแค่เผื่อคุณผู้ชมบางท่านนะคะ
อ่าฮะอืม
อาจจะเคยนึกภาพออกนะคะ
อืมอืมค่ะ
พี่เจินใช้ชีวิตอยู่กับเขามาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่4
พี่เจินให้ข้อมูลว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดในชีวิต
ใช่ค่ะ
คือพี่เจินไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของเซ็กส์มาเกี่ยวข้องมันคือรักอะไรคะถึงได้ไม่มีสัมผัสกันเรื่องนั้นนะคะ
ค่ะ ก็คือเราชอบทำบุญเหมือนกัน
อื
ชอบไปวัดเหมือนกันแล้วก็ชอบร้องเพลงเหมือนกัน
ม อื
คือทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าเรื่องนั้นไม่มีเท่านั้นเองแล้วเราสามารถจะไปไหนด้วยกันได้ตลอดเวลา
ม
ไปวัดอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีการบ่น ไปร้องเพลงอยู่ทั้งวันทั้งคืนได้ก็ไม่มีการบ่น คือ channel พอมันตรงกันปุ๊บนี่ทุกอย่างมันราบเรียบหมด
บอกว่ารักไหมคะ
รักค่ะ
เขาบอ
รักเขาบอกว่ารัก
กรักเรา
ค่ะเป็นความรักคือรัก มันบริสุทธิ์มากเลยอ่ะเพราะว่า ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยเถียงกัน มีแต่เรื่องสนุกสนาน ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนก็จะมีแต่เรื่องตลกเมาเฮฮาเรื่องตลกตลอดเวลา แต่เวลาไปวัดเราก็สงบเสงี่ยมเป็นคู่ที่นั่งสมาธิคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นคู่บุญเนาะ
น่าจะใช่
แล้วทำไมไม่เจอเขาสักแล้วก็มีอะไรแบบรักกันมาก่อนหน้านี้สักแบบเป็นสิบสิบปีมันจะได้ไม่ต้องเจออะไรต่อมีอะไรระทมอย่างนั้นนะ
เขาใช้เรียกวิบากกรรมเลยยะ
เออใช่นะ
เออ
แล้วไม่คิดหรอกคะว่านี่ก็อีวิบากรอบใหม่อีกหรือเปล่า
ใช่ใช่แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วกระเทยเนี่ยไม่ควรจะมีคู่
อืม
ควรจะอยู่เป็นโสด นะคะไม่ควรอย่างยิ่งเลยไม่ควรจะมีความรัก
อื ม
ครั้งนี้ถึงจะเป็นรักที่เราคิดว่ามันสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่เราเคยมีนะคะแต่มันก็เป็นวิบากกรรมอยู่ดีแหละ
อืมพี่เจินเจินยิ่งสถามหน่อยสิคะเพราะพี่เจินเจินก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่หันมาพึ่งธรรมะแล้วทำให้จิตใจสงบ
ก็คือ ค่ะ
ธรรมะเป็นสิ่งประเสริฐคนหลายคนเกิดมาไม่มีวาสนาไม่ได้ทำบุญมาก็ไม่มีโอกาสได้พบพระ
ค่ะ
ก่อนปิดตาจากโลกนี้ไปแต่ก็ยังมีคนบางคนนะคะจิตไม่เป็นกุศลแล้วก็ชอบพูดว่าอีพวกกระเทยพวกนี้ปากคำหนึ่งก็พระสองคำก็พระเข้าไปทำให้ศาสนาแปดเปื้อนพวกกระเทยนี่บาปหนาพี่เจินคิดยังไงกับคำพูดแบบนี้คะ
อือฮึ นะ เป็นคำพูดที่ไม่ดีอะค่ะคือ
ค่ะ
ถ้าตัวเองไม่ตัวเองไม่นับถือและยังไปว่าคนอื่นอีกเนี่ยวิบากกรรมตัวเขาเองนะเขาเจอวิบากกรรมหนัก นะคะศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ เราไม่ได้ว่าศาสนาอื่นนะคะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ อิสระเสรีเปิดโอกาสให้เราได้ศึกษาสิ่งที่เป็นจริงเป็นจริงของชีวิตไม่มีการบังคับอ่ะฮะ
ค่ะ แล้วเราก็เชื่อด้วยตัวเอง
คุณต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณไม่ต้องสัมผัสด้วยตัวเองว่ามันจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ไหมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นศาสนาที่
ค่ะ ค่ะ
อยู่เหนือ อยู่เหนือทุกอย่างอยู่เหนือกาลเวลา
ค่ะ
ค่ะ
พี่เจินเจินคะตอนนี้สังคมไทยของเราเปิดกว้างขึ้นมาก
อืม
และทุกคนก็ยอมรับเพศพิเศษ
ไม่จริง
จนกระทั่งจะมีกฎ
ไม่จริงอย่า
เห็นเขาบอกว่าอีกไม่นานก็จะมีกฎหมายมารองรับการจดทะเบียนนิติกรรมต่างๆใดๆก็จะถูกคลี่คลายเอาเป็นว่ามันก็ดีกว่ายุคเก่าๆเยอะแล้ว
เอ โอเคโอเคดีกว่าดีกว่า
พี่เจินเจินคะยิ่งศักดิ์ไม่อยากจะบอกว่าพี่เจินเจินเป็นไอดอลของกระเทยอันนี้มันเป็นอะไรที่หลายคนก็ไม่อยากจะหยิบเอาคำนี้มาไว้ในใจฉันไม่ได้อยากจะเกิดมาเป็นไอดอลทุกคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองพี่เจินเจินคะจากวันที่พี่เจินเจินเกิด
อือฮึ ใช่
ประสบการณ์ชีวิต
อือฮึ
จนกระทั่งถึงวันที่พี่เจินเจินมานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ถือว่าพี่เจินเจินก็ใกล้แล้วที่จะปิดตำราชีวิต
อือฮึ
เพราะพี่เจินเจินก็ผ่านร้อนผ่านหนาวรอดปากเหี่ยวปากกามาตั้งเยอะ
อืม อือฮึ
มีอะไรจะสอนรุ่นน้องไหมคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากสั้นๆใช่ไหม
สั้นยาวก็ได้ค่ะตามใจพี่เลยให้เต็มที่เลยพี่เจิน
ก็คือที่สุดของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เพศว่าเพศหญิงเพศชายหรือกระเทยหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงข้ามเพศมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนดีไหมเป็นคนดีของสังคมหรือเปล่านะคะเป็นคนดีของครอบครัวของพ่อแม่ของญาติพี่น้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันจะติดตัวเราไปก็คือคุณงามความดีที่คนรุ่นหลังเขาจะพูดถึงเราเพราะฉะนั้นทำดีไว้เถอะค่ะแล้วเวลาเราตายไปเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวเราไปได้เลยนอกจากบาปและบุญ ถ้าคุณเอาบาปติดตัวไปคุณก็ลงไปในที่ที่มันไม่ดี ถ้าคุณเอาบุญติดตัวไปคุณจะไปที่ดีๆเพราะฉะนั้นเลือกเอาเถอะค่ะว่าคุณอยากจะไปในที่ดีหรือที่ไม่ดีถ้ามีเวลานะคะมีเวลาลอง ลองทบทวนตัวเอง ลองศึกษาตัวเองซิว่าตัวเองเนี่ย ทำความดีมาพอสมควรหรือยัง หรือยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย ถ้ายังไม่เริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มต้นซะนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้น เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ บางคนเกิดมาวันเดียวตายแล้ว บางคนไม่ถึงวันด้วยซ้ำคลอดออกมายังไม่คลอดออกมาเลยตายในท้อง บางคนเกิดมา 5 ปี 10 ปี เราอาจจะไม่อยู่จนอายุแก่เฒ่าก็ได้ เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยมันไม่มีนิมิตหมาย พรุ่งนี้อาจจะโดนรถชนตาย วันมะรืนอาจจะเป็นโรคอะไรตายก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทค่ะ ทำความดีค่ะ ปฏิบัติธรรมเข้าวัด และโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยเราเป็นลูกที่ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นพระอรหันต์ประจำบ้าน
ค่ะ
ดูแลท่านให้ดีที่สุดค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กด กดสิ เร็ว กด